สวัสดีครับ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดโรงเรียนในเรือ ณ พระราชวังเดิมธนบุรี และได้พระราชทานพระราชหัตถเลขาในสมุดเยี่ยมของโรงเรียนความว่า วันที่ 20 พฤศจิกายน รศ. 125 เราจุฬาลงกรณ์ปร.ได้มาเปิดโรงเรียนนี้ มีความปลื้มใจ ซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากหยั่งลงแล้ว จะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ กองทัพเรือจึงได้ถือเอาวันมหามงคลนี้เป็นวันกองทัพเรือ และนับเป็นจุดเริ่มต้นของการทหารเรือไทย ตามแบบอารยประเทศ ซึ่งได้มีการพัฒนาและเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างรากฐานที่มั่นคง ตราบจนปัจจุบันเป็นระยะเวลา 118 ปี ในโอกาสวันกองทัพเรือเวียนมาบรรจบอีกครั้งในปีนี้ ผมจึงขอนำผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของกองทัพเรือ ในการพิทักษ์รักษาสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การปฏิบัติภารกิจการป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล รวมถึงการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชน มาให้ทุกท่านได้รับทราบดังต่อไปนี้
ของประ